เดี๋ยวเกียร์เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ตอนนี้นี่ขนมไข่มาตรงนี้แล้วนะคะ เดินมาตอนนั้นตอนนั้นท่าเดินน่ารักมากชอบค่ะ ชอบขนมไข่เดินมา ครั้งที่แล้วเจ้ากล้วยนะนะครับเจ้ากล้วยเหมือนกันนะเจ้ากล้วยก็น่ารักเดินดูท่าเดิน อันนี้ อันนี้ค่ะ เอา พวกลาดยางไม้อะไรมาทิ้งตรงนี้มาถมตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ปรับที่ปรับไปให้มัน อันนี้ขึ้น อันนี้รถน่าจะติดนะไม่รู้ อ๋อ ความลื่นนะคะเมื่อวานฝนตก ไม่ใช่เมื่อเออเมื่อวานวันก่อนไอตอนเย็นฝนตกแล้วเมื่อวานเขาทำงานกันไม่ได้นี่ดินยังชื้นอยู่นะคะ ก็เลยต้องติดนิดนึงถอยมา <laughs> สุดแขนนะเอื้อมสุดแขนเอื้อมสุดแขนนี่ อันนี้ นี่น่าเดี๋ยวนะจัดการตรงนี้ให้ก่อน นี่นะคะ นี่ฝีมือของขนมไข่นะคะ บ่อนี่ทั้งบ่อฝีมือนาหน้าอะไรนะคะนาอะไร ฝีมือคนขับ ขนมไข่คันนี้เลย เจ้าขนมไข่คันนี้แล้วก็คนขับคันนี้ มืออาชีพค่ะนี่ฝีมือเขาเลยนะคะ อ๋อ สวยงามค่ะ มีสะเดินไปแล้วน้ำใสขึ้นมาฝีมือนะเขาเลย คนนี้ค่ะ เก่งมืออาชีพเรื่องขับแมคโครเลย เดินกลับไปแล้วตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นกลับไปแล้ว <laughs> ชอบจังการเดินเนี่ย นี่นะคะ เขาเอามาทิ้งตรงนี้นะคะ นี่มาไว้ตรงนี้ค่ะเพราะตรงนี้มันที่ต่ำ แล้วเดี๋ยวก็จะปรับแต่งถมแล้วเพราะเดี๋ยวมันเป็นรากยางแล้วก็พวกหญ้าค่ะ เดี๋ยวยังไงมันก็จะ อ่าเขาเรียกอะไรย่อยสลายนะคะ ย่อยสลายก็ไอ้นี่ไป ก็ไม่มีปัญหาเลยเลย ถ้าจะเผาก็คือแบบลำบากยุ่งยากมากมากอันตราย ตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนด้วยนะคะ นี่ก็เลยใช้วิธีนี้ตรงนี้ นะสลิปรับแต่งให้นิดหน่อย นี่ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ คนนี้มืออาชีพมากๆ คนขับเจ้าขนมไข่นะคะนี่ เดี๋ยวชมอีกรอบนี่ค่ะบ่อฝีมือนะเขา นี่นะคะ ทั้งขอบบ่ออะไรนะเขาแต่งหมดเลยเนี่ยฝีมือสวยงามมากค่ะ สวยงามนะคะ ติดต่องานได้นะคะ เดี๋ยวเมื่อวานก่อนเนี่ยฝนตกไหมคะน้ำยังซึมยังขังอยู่เลยเนี่ยดินยังชื้นๆอยู่เลย น้ำแบบแต่งตรงนี้อยู่นี่นะคะ แดดเปรี้ยงค่ะวันนี้แดดเปรี้ยงมากๆเลย เมื่อกี้ร่องรอยเห็นไหมคะติดอยู่ตรงนั้น ตรงนี้นะคะ ลากยางล้วนๆเลยนะคะเนี่ยลากยางเทถึงตรงนี้เลยลากยางแล้วก็หญ้า กวาดมาจาก ฝั่งนู้นทั้งหมดเลย ยังเหลืออีกเยอะค่ะจริงๆก็ถมน่าจะพอดีตรงเนี้ยมันจะพื้นที่มันจะเท่ากันนะ อุ้ย เปียกค่ะ ดินยังชื้นมากๆเลยถึงว่ารถบรรทุกเขาวิ่งไม่ได้นะคะดินยังเหลือเยอะนะคะเนี่ย เขาย้ายที่ก่อนเพราะว่ามันเปียกอยู่วิ่งไม่ได้รถบรรทุกวิ่งยากเนี่ยดินเหลือเยอะตรงนี้นะคะตรงนี้นะเขาจะกดลงไปอีกเหมือนกันนี่พวกไม้พวกอะไรยังเหลือเยอะ ก็จะเอาลงตรงนี้หมดเลยแล้วปรับปรับไปเรื่อยๆที่ตรงนี้ต้องยัง ไปเรื่องอยู่ เจ้าขนมไข่ยังอยู่อีกหลายวันค่ะ ตรงนี้ ชอบจังเลยดูถ้าเดินน่ารักมากเลย <laughs> แต่ถ้าเราไปอยู่นั้นเวียนหัวแน่เลยนะคะเนี่ย นะคะ โอ้ยโอ้ยลมแรง แดดดีมาก โอเคค่ะเดี๋ยวนะเขาจะปรับตรงนี้ไปเรื่อยๆเกลี่ยไปแล้วเดี๋ยวรถบรรทุกจะได้วิ่งดินง่ายไอ้วิ่งวิ่งไม่ใช่วิ่งดินวิ่งลากไม้วิ่งอะไรได้ง่ายๆเนี่ยนะคะ ความนุ่มนวล ของเจ้าขนมไข่ เบามือมากเลยค่ะอยู่ที่คนขับด้วยใช่ไหมคะว่าคือทำเบาๆ อะไรเบาๆอย่างเงี้ย ก็ไปแบบเออ นุ่มนวลจัง เหมือนเราคิดว่าเออขับรถตัวใหญ่ๆแล้วมือต้องหนักอะไรประมาณนี้ไม่ค่ะดูความนุ่มนวลนะไปนิดๆนิดๆนิดๆโอเคค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชเก้าศูนย์สวัสดีพี่ขอบคุณพี่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ